สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ด้วยนะครับผม วันนี้เราก็จะไปตัดรถกันนะครับ เราไปดูวิธีการตัดรถครับผม รถที่ขนมาจากกลางนะครับผม ตัดของขายเป็น อ่า รีไซเคิลครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปนะครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับผม ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ถึงที่ตัดแล้วนะครับ นี่เป็นรถเทรลเลอร์นะครับ ต้องมาตัดแยกอะไหล่นะครับ เพื่อที่เราจะไปส่งเขาอีกทีหนึ่งนะครับ มีทั้งหมดสามตู้นะครับ ไปเดี๋ยวเราจะได้ไปลุยกันครับผม เริ่มตัดแล้ว เริ่มตัดไปมั่งแล้วนะครับ อีกสามตู้นะครับ อันนี้ตัดไปแล้วตู้หนึ่งนะครับผม แต่ยังไม่เสร็จนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันครับผม โอเคครับ นี่เริ่มตัดกันแล้วนะครับผม ต้องเลาะออกมาเป็นชิ้นๆนะครับ โดยใช้แก๊สตัดนะครับ เพื่อที่จะแยก อ่า โลมิเนียม เหล็ก แล้วก็พวกสายไฟนะครับผม ตอนนี้เริ่มตัดท่อนบนแล้วนะครับ แดดร้อนมากครับผม ทำกันไปครับ ไปเรื่อยๆครับผม ทำกันไปคุยกันไปครับ อันนี้มาพักร่มกันอยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้แยกอะไรแล้วนะครับ อันนี้คือเหล็กนะครับ อันนี้ รอขึ้นรถครับผม ราคาเหล็กกับราคาโลมิเนียมมันต่างกันนะครับ เราเลยต้องแยกอะไรครับผม นี่โลมิเนียมครับผม กำลังงัดโลมิเนียมออกครับ นี่มาพักร่มกันอยู่ครับ นี่ครับท่อนบนหมดแล้วนะครับ ข้างบนหมดแล้วนะครับ เอาเครน ช่วยยกนะครับ นี่ครับด้านข้างครับ ตอนนี้ด้านข้างกำลังจะลงมาแล้วนะครับ นี่ผมมานอน อยู่ใต้เทรลเลอร์ครับ หลบร้อนครับผม อันนี้อยู่ใต้ท้องรถนะครับ ดูครับ อากาศร้อนครับผม นี่โลปิเนียมนะครับ เป็นชิ้นๆเลยครับ โลปิเนียมครับผม นี่รถเคน รถเคนมาจอดคอยนะครับ รถเคนมาช่วยยกนะครับผม อากาศร้อนนะครับ ตอนนี้ โลปิเนียมเป็นชิ้นๆเลยครับ อันนี้ด้านข้างลงมาแล้วนะครับ กำลังช่วยกันงัดแงะครับผม กำลังงัดด้านข้างลงมานะครับ แยกอะไร แยกปีเนียมอีกนะครับ ด้านข้างมีปีเนียมนะครับ เป็นปิดโลปีเนียมนะครับ เพื่อ ให้เทรลเลอร์มันเบานะครับ เราก็เลยต้องมาแยกนะครับ ใช้แก๊สตัดนะครับ คนงัดก็งัดไปครับผม เนี่ยครับ ข้างๆนี่เป็นโลปีเนียมทั้งหมดเลยนะครับ เราต้องงัดมันออกนะครับ เนี่ยครับ พอเรางัดออกข้างๆมันจะเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ คือในแผ่นโลปีเนียมนะครับผม นี่ด้านล่างเป็นเหล็กนะครับผม พวกคัสซี พวก เพลา พวกอะไรอย่างเงี้ยครับผม เป็นเหล็กหมดเลยนะครับ นี่ครับ กำลังลนกันอยู่ครับผม ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณบ่ายสี่โมงนะครับ อากาศก็เริ่ม คลายร้อนลงหน่อยนึงนะครับ กลางวันร้อนมากครับผม นั่นนะครับ ผมกำลังงัดนะครับ อันนั้นงัดโลปิเนียมนะครับ เป็นฉากโลปิเนียมนะครับ เหลืออีกสองตู้ ลุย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  ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องด้วยนะครับ วันนี้คงพอแค่นี้ครับผม เย็นแล้วครับผม เดี๋ยวเก็บของกลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับผม